ดอกงามเลยครับ ครับงามๆเลย ดอกนี่มันคำว่างามแท้ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอยู่โคกเห็ดคือเก่าแล้วครับมื้อนี้มาเขาบังเหย ตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเสาร์วันที่27มิถุนายนพ.ศ. 2568ครับ เห็ดก่อคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ก็ได้ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม พบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับเช้าวันที่27มิถุนายนพ.ศ. 2568ครับ หมายของเขาก็อยู่เขาบังเหยตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิล่ะครับ หมายเก่าหมายเดิมที่เขาเคยหาประจำแล้วเนาะครับเนาะ มาเบิ่งผลงานของเขารอบเช้า <laughs> นี่นะครับหาขึ้นมามื้อเช้าเนี่ย ได้เห็ดก่อ 7-8 ดอกมั้งเนี่ยได้มาน้อยนึงเป็นดอกบานๆแน่ล่ะครับช่วงนี้เนาะเพราะว่ามื้อวานนี่เขาเว้นไว้มื้อนึงครับเขาบ่ได้มา มื้อวานนี่เขาไปโคกสะพานหินเนาะมื้อนี้เขาก็เลยกลับมาโคกเก่าเขาครับนี่ล่ะความหมานมื้อนี้ จังใดก็ลุ้นไปนำกันครับมื้อนี้ว่าเขาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องบ่ เบิ่งฟ้าคือทรงเป็นลายๆเด้อครับนะเบิ่งไอ้เบิ่งฟ้าเนาะ กำลังแจ้งพอดีครับตะเวนกำลังสิขึ้นครับพุ่นฟ้าเป็นทรงลายๆเห็ดเป็นตะออกบ่ทันละไปครับจังใดก็ลุ้นนำกัน ว่าสิฟ้าลายเห็ดหรือสิฟ้าลายหยังครับ มาลุ้นเห็ดรอบเช้า ชุดแรกของเฮาครับนี่ ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆอยู่ครับ ยังบ่แจ้งดี เพราะว่ามื้อนี้เป็นอากาศครึมๆครับ เดี๋ยวพาพี่น้องหาย่างเลาะเบิ่งอีกก่อนครับ มองหันเลาะบ่ทันได้ทั่ว ดอกนึง นี่ครับห่มใหญ่มื้อนี้ได้ซ้ำนี่ละหมดละ ไปครับ ลงไปรุ่นดอนทั้งใต้พูนครับดอนใหญ่ทั้งใต้พูนอีกดอนหนึงเนาะ บานนี่ไหมครับเบิ้ง เห็ดตะไคร้ครับดอกนึง เห็ดตะไคร้อีกตุ่มนึงครับ เห็ดตะไคร้ครับ สองตุ่ม โอ้ อันนี้เน่า เอาบ่ได้ครับ เหลือครึ่งดอก อีกครึ่งหนึ่งหายไปไสบุ เห็ดเผิ้งขาลายครับ ดอกนี้เอาได้บ่ล่ะครับ ได้อยู่ เก็บบ่เห็น เห็ดเผิ้งแดงครับ เห็ดเผิ้งแดงคามหรือว่าแดงขาโกนล่ะครับ ดอกงามอยู่ครับ เอาได้อยู่ แข็งเป๊กเลย เดี๋ยวอีกอ่ะ ดอกน้อย นี่ครับ ดอกน้อยมัน ดอกงามเลยครับ ดอกน้อยอีกดอกหนึ่ง เห็ดปวกครับ เพียอีกอ่ะ โอ้ เอาไม้ดีกว่าเนาะครับเนาะ เอาไม้ดีกว่า ครับ โอ้ ได้หมด อ๋อ ดอกนี่มันครับ มันงามแท้ โอ้ ดอกนี่ขึ้นบ่ได้ ไม้ทับ ครับ งามๆ เลย มาเบิ่งความหมานของเฮาในการเลาะโคกมื้อนี้ครับ นี่แหละครับ ความหมานของเฮาเนาะ มื้อนี้ก็ได้ก็เป็นเห็ดก่อส่วนหลายคือเก่าล่ะครับ ช่วงแรกๆ เฮาก็ไล่เก็บเห็ดก่อไปเรื่อยๆ แล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มีตูมหลายอยู่ครับมื้อนี้เนาะ เป็นตูมน้อยๆ จังซี้ก็หลายอยู่ แล้วก็เป็นบาน บานก็บานงามดีอยู่ครับเนี่ย แล้วก็มาได้เห็ดเผิ้งแดงครับ หรือว่าเห็ดเผิ้งขาโกนเนาะครับเนาะนี่ หรือว่าเห็ดเผิ้งคามเนาะนี่ครับ กินได้ครับเนี่ย แซ่บครับเนี่ย เห็ดเผิ้งอันเนี่ย กินแซ่บ แล้วก็สุดท้ายนี่ก็มาได้เห็ดปวก โอ้ย ได้แจ่วเห็ดปวกอีกแล้วครับมื้อนี้ เห็ดปวกดอกใหญ่ๆ เลย สามดอกแจ่วครับเนี่ย คันมาแกงก็ได้เป็นถ้วยอยู่นะครับเนี่ย นี่แหละครับ มื้อนี้ก็สิแล้วครับ นำเห็ดปวกนี่ล่ะเนาะ นี่แหละครับ มื้อนี้ ความหมานของเฮามื้อนี้ก็เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ส่วนหลาย แล้วก็เป็นเห็ดเผิ้งนิดๆ น้อยๆ แล้วก็เป็นเห็ดปวกเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ความหมานของเฮาก็มีส่ำที่เห็นนี่แหละเนาะครับเนาะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ